สามราศีดวงตกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันดับหนึ่งนะคะ ลัคนาราศีพฤษภ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ จะมีดาวมฤตยูนะ จะโคจรเดินผิดปกติ มาทับคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมถึง สามสิบ พฤศจิกา จริงๆแล้วคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภเนี่ย ดาวพระราหูเนี่ยก็ทับอยู่แล้วนะคะ ซึ่งจะย้ายออกเนี่ยช่วงประมาณ สามสิบ มีนาปี หกห้า นะคะ แล้วก็จะมีดาวมฤตยูเนี่ยมาทับคุณใหม่นะคะ เอ่อ ในช่วงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะคะ ก็เลยมองว่าจริงๆคือดาวราหูและดาวมฤตยูเป็นดาวบาปประเคราะห์อยู่แล้วอะค่ะ ไป เอ่อ อยู่สัมพันธ์กับลัคนาของ ของราศีไหนปกติก็จะนำพาความวุ่นวาย ความปั่นป่วน ความอาเพศ ความเสียหายให้กับคนลัคนาราศีนั้นอยู่แล้ว ซึ่งถ้าดาวประจำตัวคุณน่ะเป็นดาวที่ไม่แข็งแรง คือเป็นดาวดวงเล็ก หรือดาวที่เป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวทั้งสองดวงนี้นะคะ ก็จะยิ่งส่งผลเสียให้กับคุณ อ่า ยิ่งขึ้นเข้าไปนะคะ ตอนนี้นะคะ เมื่อดาว อ่า มฤตยูเนี่ยมาทับนะคะ คนลัคนาราศีพฤษภในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมถึง สามสิบ พฤศจิกามองว่านะคะ เขาเรียกว่าเป็นเกณฑ์แบบความอาเพศอ่ะ คือคุณจะมีแบบการเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะเปลี่ยนด้วยเพราะว่า เอ่อ เจอโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เปลี่ยนเพราะว่า เอ่อ มันมีความเสียหายเกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานของคุณนะคะ เปลี่ยนเพราะว่าเรื่องคู่ครองนะคะ ซึ่งก็จะนำพาผลเสียมาให้ คือมองชัดๆได้จริงๆ ดาวมฤตยูเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะ คุณอาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นได้นะคะ ต้องดูว่าดาวที่สัมพันธ์กับ เอ่อ ลัคนาของคุณเนี่ยเป็นดาวอะไร คุณก็จะมี เอ่อ โรคที่แบบเจ็บป่วยเกี่ยวข้องกับเรื่องของดวงดาวดวงนั้นด้วยนะ เพราะว่ามฤตยูก็จะมาทำลายแหละ ดาวที่ เอ่อ โคจรสัมพันธ์กับลัคนาของคุณเป็นอันดับแรก สอง โรคที่เกี่ยวกับเรื่องของดาวมฤตยูเนี่ยก็คือ เขาเรียกว่าเป็นโรคกรรมอ่ะ คือบางทีแบบตรวจสุขภาพทุกปีเลย ไม่เห็นเจอเลย อยู่ดีๆก็แบบ เออ ทำไม <laughs> อยู่ดีก็โผล่มาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นโรคที่แบบ คือเป็นโรคที่เขาเรียกว่า โรคเรื้อรังนะคะ โรคที่สำคัญในช่วงสมัยนั้นๆ เช่น อย่างสมัยเนี้ยโรคที่สำคัญก็คือโรคมะเร็ง อย่างนี้เป็นต้น หรือว่าเออโรคโควิด อย่างเงี้ย มันก็จะมาสัมพันธ์กับร่างกายของเรานะคะ ทำให้เราแบบมีความเจ็บไข้ได้ป่วยในเรื่องของโรคภัยดังกล่าว คือจริงๆแนะนำคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะคะ แนะนำต้องทำประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุต้องทำไว้เลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ มฤตยูเข้ามาในครั้งนี้เรียกว่าเข้ามาแบบเป็นออเดิร์ฟนะคะ เป็นการเดินโคจรผิดปกตินะคะ แล้วจะโคจรถอยหลังกลับไปเนี่ย เอ่อ ในช่วงเดือนธันวาคม แล้วจะกลับมาทับแบบจริงๆอีกทีนึงอ่ะ ประมาณมีนาหกหก แล้วจะอยู่ไปตรงนี้อีกเจ็ดปีนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นช่วงที่แบบบางคนอาจจะเพิ่งเจอโรค นะคะ หรือแบบเป็นช่วงแบบเหมือนแบบกำลังก่อโรคแต่คุณอาจจะไม่เจอก็ได้ แล้วอยู่ดีๆพอแบบมีนาหกหกอ่ะคุณเจออย่างจริงจังอ่ะอย่างสมมติว่าโรคมะเร็งอย่างเงี้ยตรวจไม่เจอแต่มันจะต้องมีระยะเวลาฟักตัวใช่ไหมสมมติว่าคุณอาจจะเริ่มเป็นช่วงเนี้ยช่วงที่ดาวมฤตยูเข้ามาแต่ตรวจไม่เจอ แล้วอยู่ดีๆกลับมาก็คือเจออีกทีเลยก็คือตอนที่มฤตยูทับคือมีนาหกหกเป็นต้นไปตรงนั้นอีกเจ็ดปี เพราะฉะนั้นแนะนำว่า คนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจะต้องทำประกันนะคะประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุทำไว้เลยนะคะทำไว้เลยนะแล้วก็ต้องระวังรักษาสุขภาพของตัวเองต้องมาดูอะว่าดาวที่สัมพันธ์กับลัคนาของคุณน่ะคือดาวอะไรดาวดวงนั้นก็จะเสียหายนะอย่างเช่นคนที่เป็นดาวอาทิตย์อย่างเงี้ยเรื่องหัวใจความดันดวงตาอย่างเงี้ยก็คือจะมีปัญหาในช่วงเวลาดังกล่าวอย่างนี้เป็นต้น นะคะ แล้วประกอบกับว่าในช่วงที่ดาวราหูย้ายออกอะคือดาวราหูเขาแทนช่องการงานคุณไงงานก็ไปตกวินาศ ความความตายก็มาทับรักก็ก็เนี่ยก็จะเป็นแบบช่วงที่คุณอาจจะมีการแบบเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานตกงานหรือคุณอาจจะป่วยคุณก็เลยต้องแบบลาออกจากงานอะไรอย่างเงี้ยมันมันทำต่อไม่ได้อะนะแล้วก็ ช่วงระหว่างนั้นเนี่ยดาวการเงินน่ะเกษตรเรือนในของเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพุธของคุณเนี่ยในปีนี้ก็จะโคจรผิดปกติสามรอบ นะคะคือ ผิดปกติเนี่ยในช่วงนี้ละหนึ่งรอบนะคะแล้วก็จะมีในช่วงประมาณ เมษาพฤษภาอีกรอบนึงนะคะแล้วก็จะมีในช่วงประมาณสิงหากันยาอีกรอบนึงนะคะก็จะส่งผลแบบเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินของคุณอย่างเงี้ยมันก็จะมีสะดุดเป็นแบบช่วงๆนะคะแล้วอาจจะต้องไปสัมพันธ์แบบต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งรอบตัวเรื่องของบ้านเรื่องของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของแบบ สุขภาพของคนภายในบ้านนะคะทีนี้ดาวเสาร์นะคะก็ดาวเสาร์มาอยู่ในช่องสุภาแปลว่าความเจริญอะดาวเสาร์อยู่ตรงไหนก็แปลว่ามันมีความทุกข์ในเรื่องตรงนั้นคุณอาจจะทุกข์เรื่องที่จะต้องแบบผู้ใหญ่เจ็บป่วยหรือเรื่องที่จะต้องแบบดูแลผู้ใหญ่หรือว่าเรื่องที่แบบความเจริญของเราอ่ะเพราะงานเราไม่มีแล้วเราเจ็บป่วยแล้วเราจะเจริญไหมอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะสัมพันธ์ กันนะคะก็เลยมองว่าคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะคะปีนี้เป็นจังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะจริงๆก็แนะนำว่าต้องทำบุญ แบบถี่ๆเลยอะคือเอาเป็นว่าทำทุกอาทิตย์ละกันหรือว่าคุณก็จะตั้งแบบ ตั้งการทำบุญไว้เลยก็ได้สมมติคุณมีน้อยอ่ะวันละสี่บาท เดี๋ยว ทำบุญดาวดาวมฤตยูก็คือดาวที่จะมาโคจรกุมลัคนาของคุณใช่ไหมคะหรือทำบุญตามดวงดาวที่แบบดาวมฤตยูสัมพันธ์ให้ผลเสียหายอะไรอย่างเงี้ยก็คือตั้งตั้งค่าแบบทำบุญไว้เลยอ่ะโอนแบบออนไลน์ทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการแบบเออทำบุญแก้ดวงอย่างงี้ก็ได้นะแล้วก็เอ่อต้องทำ ต้องต้องทำประกันนะนะแล้วก็อาจจะบูชา เทพเทวาที่เกี่ยวกับดาวมฤตยูคือท้าวเวสสุวรรณพระศิวะอะไรอย่างเงี้ยให้คุ้มครองเราอะนะคะให้แบบ ความอาเพศเราออกไปความดีงามเอาเข้ามานะคะประมาณนี้อาจจะต้องเช็คดวงด้วยนะคะคนลัคนาราศีพฤษภประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะ สามราศีดวงตกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลำดับที่สอง ลัคนาราศีกรกฎ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ปีนี้นะคะ ดาวเสาร์เนี่ยก็ยังโคจรเป็นพินทุบาทอยู่ในช่องคู่ครองของคุณอยู่นะคะ คือดาวเสาร์เนี่ยโคจรอยู่ในช่องปัตตนิเนี่ยมาตั้งแต่ปี หกสาม แล้วก็จะอยู่อย่างนี้แหละนะคะ ไปจนถึงประมาณมีนาหกหก เพราะฉะนั้นก็จะเป็นช่วง สอง ปีครึ่งที่คุณก็จะได้รับความทุกข์ใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนหรือคู่คดีความของคุณ คือมันต้องเรียกว่ายาวๆไปนะคะ ปีนี้นะคะ ดาวเสาร์ก็ยังเป็นพินทุบาทอยู่ในช่องของคู่ คือยังเคลียร์กันไม่จบใครมีคู่ตอนนี้ก็ปวดหัวหน่อย ใครมีหุ้นส่วนก็จะปวดหัวหน่อยนะคะ หรือเรื่องของคู่คดีความมันก็แบบเหมือนมันจะเดินหน้าแต่มันก็ถอยหลังก็คือสร้างความอึดอัดทุกข์ใจให้กับเรานะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวดวงใหญ่นะคะ เป็นดาวรายปีอ่ะ แล้วก็เป็นดาวแบบบาปเคราะห์เป็นดาวโหดอ่ะ แล้วดาวเกษตรเจ้าเรือนของคุณคุณเนี่ยคือดาวจันทร์สู้ไม่ได้หรอก ดาวจันทร์เดินช่องหนึ่งสองวันครึ่ง ดาวเสาร์สองปีครึ่งนะ มันก็จะแบบเกิดความทุกข์ใจมากๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ อ่า ดาวเสาร์เนี่ยคู่ครองหุ้นส่วนของคุณอะนะ ไม่มีคู่ดีที่สุดนะคะทีนี้ต้องมาดูว่าปีนี้นะคะ นอกจากเรื่องคุณแบบจะทุกข์เรื่องคู่แล้วนะคะ ในช่วงต้นปีอ่ะ ดาวพฤหัสก็โคจรเป็นพินทุบาท คือโคจรเป็นแปดนะคะ ดาวพฤหัสมาจากช่องสุภะ ความเจริญเรามรณะ ความเจริญเสื่อมไปนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่ที่พึ่งของเราเจ็บไข้ได้ป่วย หรือผู้ใหญ่ที่พึ่งของเราไม่ ไม่ช่วยเหลือเราแล้วนะคะ คนที่พฤหัสเป็นแปดเนี่ย คือยิ่งถ้าเกิดพื้นดวงแบบดาวพฤหัสดีอ่ะ แบบปกติมีอะไรผู้ใหญ่ก็คอยช่วยเหลือแล้วอยู่ดีมาวันหนึ่งก็คือ แบบ เขาหันหน้า เขา เขาหันหน้าไปจากเราอ่ะ อันนี้เจ็บนะ เจ็บกว่าคนที่ชีวิตนี้ต้องแบบ ปากกัดตีนถีบเอง อันนี้ไม่เจ็บเท่าไหร่ แต่คุณก็จะเจ็บมาก ถ้าคุณพื้นดวงคุณแบบดาวพฤหัสดีอะนะคะ ก็ดาวพฤหัสเนี่ยคือผู้ใหญ่ไม่ช่วยคุณนะคะจากตอนนี้ไปเลยยาวๆจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนะคะ หลังจากนั้นแล้วดาวพฤหัสจะขยับเขยื้อนนะคะ ไปสู่ในจุดที่ดีขึ้นนะคะ แต่กลายเป็นว่าดาวพฤหัสเนี่ยก็จะขยับไปอยู่ในช่องคำว่าสุภะแต่นำพาคำว่าอริไปด้วยแบบว่า คือผู้ใหญ่ก็อาจจะแบบ มีโรคภัยไข้เจ็บหรือยังเป็นศัตรูกับเราอยู่อะนะคะ หรือว่าแบบ มันมีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของความเจริญน่ะนะ ก็คือถ้าทายเสียก็คือผู้ใหญ่เจ็บป่วย ผู้ใหญ่ไม่ช่วยนะคะ เขาก็ยังแบบมีอาการทรงๆอยู่ แล้วก็มีปัญหามีความทุกข์ เรื่องของคู่ครอง เรื่องของหุ้นส่วนอีก ความเจริญมัน มันมีอุปสรรคจังเลย อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ของคุณลัคนาราศีกรกฎ ยังไม่พอนะคะ ในช่องการงานของคุณน่ะ ซึ่งตอนนี้จริงๆมีดาวมฤตยูอยู่ ดาวมฤตยูอ่ะไปอยู่ช่องไหนทำลายช่องนั้นนะคะ นอกจากว่าคุณจะทำงานลักษณะเกี่ยวกับดาวมฤตยูอันนี้ถึงโอเค แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำเรื่องของดาวมฤตยูที่แปลว่าความเจ็บความป่วยความตายความเสียหาย เรื่องของปัจจัยสี่ มฤตยูอยู่ช่องการงานก็ทำให้งานมันแบบตายอ่ะหาย เปลี่ยนแปลงเชนนะคะ คือหรือบางคนแบบมีปัญหากับคู่ครองหุ้นส่วนแล้วเลิกกิจการเลิกการงาน หรือว่าแบบมีปัญหาทุกข์ใจเรื่องคู่คือไม่ทำงานละ เหนื่อยพ่อก็ป่วยแม่ก็ไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้มีผลกระทบกับเรื่องของการงานของคุณ พอปีนี้ดาวมฤตยูอ่ะเขาก็จะแบบเขาเรียกย้ายราศี ย้ายไปอยู่ในช่องอื่นนะคะ แล้วก็ดาวราหูก็จะมาแทนที่ มฤตยูกับราหูอ่ะเข้าเข้าอยู่ช่องไหนก็นำพาความเสียหายไปหมดแหละนะคะ มฤตยูเคยมาทำร้ายละเรื่องงานงานเราอาจจะแบบจบจากเลิกพังเจ๊ง หมดนะคะ หมดไปนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเขาออกไปนึกว่าจะหายใจหายคอกลายเป็นว่า ดาวมฤต เอ่อ ดาวราหูเข้ามาแทนที่มันก็จะนำพาความวุ่นวายมาให้ แล้วดาวราหูดันมาจากคำว่ามรณะในพื้นดวงชะตาของคุณนะคะ ก็คือ มรณะมากรรมะ งานหมด งานตายหาย วุ่นไม่พอก็ ยังไม่มีอีกนะคะ หรือแบบเราต้องแบบไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเจ็บความป่วย มันเป็นเรื่องของแบบ อย่างบางคนอาจมีคู่ด้วยความทุกข์แล้วเขาเจ็บป่วยใช่ไหม มันก็จะทำให้ความเจ็บป่วยมันเป็นหน้าที่ของเราคือต้องเข้าไปดูแล ต้องเข้าไปจัดการ หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องมรดกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราแบบทุกข์ใจอะไรอย่างเงี้ย บางคนแบบเออได้มรดกแต่มันก็อาจจะแบบเสีย เสียพี่เสียน้อง เสียอะไรความสัมพันธ์กับคนภายในบ้าน อย่างนี้ก็ได้นะคะ มันก็ สร้างความเสียหายแหละให้กับเรือนของเรือนการงานนะ อันนี้ก็มองแล้วก็ลัคนาราศีกรกฎเนี่ย ก็ ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นอกจากว่าคุณจะต้องแบบ ทำงานหรือหาคู่ตามดวง หาคู่ตามดวงคู่ดาวเสาร์คู่เป็นไม้อย่างเงี้ย หรือว่าไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะเป็นการ เขาเรียกว่าพลิกแพลงนะคะ ให้มันมีความคล้ายคลึงกับดวงดาวที่โคจร ไม่งั้นแล้วเนี่ยคุณก็จะมีความเสียหายแหละหลายเรื่องเหมือนกันเลยนะ เรื่องงาน เรื่องคู่ เรื่องผู้ใหญ่อุปถัมภ์อะไรเงี้ย เรื่องความเจ็บป่วยของคนภายในบ้านนะคะ ประมาณนี้นะคะ สู้ๆ คนลัคนาราศีกรกฎนะคะ สามราศีดวงตกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันดับที่สาม ลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์นะคะ ตอนนี้จริงๆแล้วอ่ะ ดาวพฤหัสเนี่ยโคจรเล็งลัคนาอยู่นะคะ ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ แต่แต่นะคะ คุณจะหัวเราะเนี่ยได้อีกแค่ชั่วคราวนะคะ พอดาวพฤหัสมีการโคจรย้ายราศีในช่วงเมษายนนะคะ คือวันที่ แปด เมษายนเนี่ยจะโคจรไปเป็นพินทุบาทนะคะ ในช่องมรณะนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ตอนนี้คุณอาจจะเก็บเกี่ยว ความสำเร็จกิจการอะไรใหม่ๆได้นะคะ แต่ว่าพอแบบแปดเมษาไปแล้วอ่ะ ดาวพฤหัสที่เคยเอื้อประโยชน์คือเอ่อเอื้ออำนวยความสะดวกให้คุณเนี่ย ผู้ใหญ่เห็นคุณค่า เอ่อ เห็นใจคุณสนับสนุน support นะคะ มันก็จะแบบอยู่ดีเขาก็เปลี่ยนไป เขาอาจจะเปลี่ยนไปเพราะว่าเขาอาจจะไม่พร้อมแล้วนะคะ หรือว่าเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ชอบคุณแล้ว อยู่ดีเขาก็ไม่ชอบคุณขึ้นมานะคะ ซึ่งดาวพฤหัสจะโคจรไปเป็นพินทุบาทเนี่ย ใช้เวลาถึงหนึ่งปีเลยนะคะ คือแปดเมษา ปีนี้นะคะ จนถึงสิบแปดเมษาปีหน้านะคะ จะเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่เมิน คือต้อง ต้องลงมือทำเองนะคะ ถ้าเกิดช่วงนั้นคุณ คือเนื่องจากดาวประจำตัว เกษตรเรือนในคุณเป็นดาวอาทิตย์ เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่มิตร กับดาวพฤหัสอ่ะ คือคนที่เป็นดาวอาทิตย์ก็ต้องการ อาทิตย์คือ แบบยศศักดิ์หลักฐานอ่ะ คือก็ต้องมีแบบผู้ใหญ่กันจะมียศก็ต้องแบบมีผู้ใหญ่คอย คอยเอื้อประโยชน์ คอยอำนวยความสะดวกให้อะไรเงี้ย พอดาวพฤหัสที่เป็นคู่มิตรตกช่องเสีย เราก็จะรู้สึกว่าโลกทั้งโลกมันพังลงอ่ะ เพราะเรากับเขาเป็นคู่มิตรกันไง แต่เขาไม่เห็นคุณค่าเราแล้วนะคะ ซึ่ง สิบสอง ปีก็จะมาครั้งหนึ่งแหละ การที่ดาวเป็นเกณฑ์พินทุบาทแบบนี้นะคะ ก็อาจจะต้องระวังนะ แปด เมษาเป็นต้นไปนะคะ ผู้ใหญ่ก็จะไม่แบบไม่มองคุณละ ยังไม่พอนะคะ ในช่วงนั้นเนี่ยดาวเสาร์นะคะ ก็อยู่ในช่องอริ จริงๆคือดาวเสาร์อยู่ในช่องคำว่าอริเนี้ย ตั้งแต่ปี หกสาม ละ แล้วก็จะอยู่อย่างเงี้ยไปนานๆนะคะ จนถึงมีนา หกหก นะคะ บังเอิญว่าถ้าโดยทั่วไปอ่ะ ดาวเสาร์ตกอริเนี่ยนะคะ ก็ จะมองว่าก็ดีไม่ทุกข์ เพราะดาวเสาร์แปลว่าความทุกข์ อริแปลว่าไม่ทุกข์ไง ก็คือไม่ ก็ไม่ทุกข์นั่นแหละ แต่บังเอิญว่าดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่ธาตุ กับคนลัคนาราศีสิงห์ คือเกษตรเรือนในอ่ะของคุณกับเขาเป็นคู่ธาตุนะคะ ก็คุณก็อาจจะแบบ รู้สึกว่ามัน มันไม่มีคนแบบคอย เอ่อ ไม่มีพวกพ้องอ่ะ เพราะว่าพวกพ้องก็คือดาวคู่ธาตุธาตุไฟของเรา คนที่เป็นธาตุไฟเหมือนกันไปตกอริไม่อยู่ ไม่อยู่ใกล้ๆ ไม่มีคนแบบว่าเออช่วยแบบว่าเอออห่อหมกกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็มองว่าแบบเรื่องของความเจริญก้าวหน้าก็จะลำบากหน่อยนะคะ หลังจากที่ดาวเอ่อ พฤหัสเนี่ยยกไปอยู่ในช่องมรณะนะคะ มันก็จะแบบเหมือนเกมพลิกอะ ตอนนี้แบบอะไรก็แบบเออดีหมดเลยอะไรเงี้ย สุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็จะเกมพลิกนะคะ ตอนช่วงเมษายน แล้วอีกอย่างก็คือเอ่อเรื่องของการเงิน คือดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะ ปีนี้จะโคจรผิดปกติ สาม ช่วง คือในปี หกสี่ ก็ผิดปกติแหละ ปี ปี หกสี่ เนี่ยผิดปกติ สาม ช่วงเหมือนกัน คุณก็จะลองดูว่า เอ้ย ในปี หกสี่ เราการเงินเราบางทีมันเหมือนไป แล้วทำไมมันเหมือนสะดุดนะ ก็อารมณ์แบบนี้ก็จะกลับมาอีกทีในปี หกห้า นะคะ ซึ่งดาวการเงินจะก็จะโคจรผิดปกติในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็อีกช่วงเวลาหนึ่งก็คือช่วงเมษาถึงพฤษภานะคะ ซึ่ง แล้วก็อีกช่วงเวลาหนึ่งก็คือช่วงประมาณสิงหากันยานะคะ ก็เป็นช่วงที่ดาวโคจรแบบดาวการเงินโคจรผิดปกตินะคะ ก็จะมีเกณฑ์แบบใช้จ่าย หรือว่าสัญญิงสัญญาอะไรที่เคยคุยกันไว้นะคะ ก็หรือผลประโยชน์อะไรมันอาจจะคุยกันไม่ลงตัว หรือมีการพลิกล็อกนะคะ มีเกณฑ์การแบบว่าลดน้อยถอยลง ทีนี้พอกรกฎานะคะ คือเมษาเนี่ยผู้ใหญ่เริ่มไม่มองเลยใช่ไหม เพราะผู้ใหญ่ตกมรณะใช่ไหมคะ พอเดือนเอ่อกรกฎาเนี่ยนะคะ บังเอิญว่าดาวมฤตยูอ่ะ ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่องคำว่าสุภะของคุณเนี่ย จะโคจรมา มาแบบผิดปกตินะ มาอยู่ในช่องการงานของคุณ ดาวมฤตยูอยู่ตรงไหนทำลายหมดเลยตรงนั้นนะคะ ซึ่งจะมาโคจรมาอยู่ในช่องการงานของคุณเนี่ยประมาณ เจ็ดกรกฎาคมถึงสามสิบพฤศจิกา เป็นการโคจรผิดปกตินะ ก็จะมาทำลายกวาดล้าง สร้างความอาเพศความตายหมดนะคะ ลงไปกับ กับช่องการงานของเรานะคะ ในช่วง เจ็ดกรกฎาคมถึง สามสิบพฤศจิกาก็อาจจะต้องระวังนะคะ มันอาจจะแบบอยู่ดีๆก็ตอนนี้มันรู้สึกมันเหมือนมัน มันดีจังเลย มันดีไปหมดเลย ผู้ใหญ่เห็นคุณค่าเราให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจู อะไรอย่างเงี้ย มีหุ้นส่วนมีอะไรใหม่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็จะแบบเหมือนวงแตกอะ แล้วงานมันก็จะแบบพังปังไปเลย พังไปเลยอะ ปังปีนาศอะ เจ็ดกรกฎาคมถึง สามสิบพฤศจิกาก็จะเป็นช่วงที่อาจจะต้องระวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานของคุณ นอกจากว่าคุณทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของดาวมฤตยู ก็คือเรื่องของปัจจัยสี่ เรื่องของความทุกข์ความโศก ความ อ่า เรื่องของยารักษาโรคอะไรเงี้ย เรื่องของแบบ คนแก่คนเจ็บอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็จะต้องมาดูแหละว่า ว่าดาว หมายถึงว่าผูกดวงแล้วดวงดาวประจำตัวคุณอ่ะ เขาเรียกว่ารับไหวไหม เวลาแบบสมมุติว่าอ่ะคุณเป็น คุณเป็นดาวราหูอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ไม่ช่วยคุณ คุณก็ไม่สนหรอก เพราะดาวราหูปกติก็ไม่ถูกกับผู้ใหญ่อยู่แล้ว คือผู้ใหญ่ไม่ชอบอ่ะ ผู้ใหญ่ไม่ช่วยเราก็ไม่สน คือเราช่วยตัวเองได้อยู่แล้ว อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็ต้องมา มาผูกดวง แต่ overall ก็มองแล้วว่า เอ่อ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ของคุณลัคนาราศีสิงห์นะคะ แล้วก็อีกอย่างดาวประจำตัวของคุณดาวอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยที่เป็นเกษตรเรือนในตอนนี้โคจรอยู่ในช่อง เอ่อ ปุตตะ ปุตตะก็เป็นพินทุบาทนะ เดี๋ยวเดือนหน้าก็โคจรไปอยู่ในช่องอริ นะคะ แล้วก็อีกเดือนนึงก็โคจรดีนิดนึง แล้วก็โคจรเสียอีก แล้วก็อีกเดือนนึงก็โคจรไปเจอดาวราหู อีกเดือนก็โคจรไปเจอดาวมฤตยู ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือดาวประจำตัวดาวอาทิตย์ก็ไปเจอแบบคู่ศัตรูตกช่องเสียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีอุปสรรคมีปัญหานะคะ อาจจะต้องวางแผนให้รอบคอบนะว่า ตอนนี้เหมือนดีแต่จริงๆอาจจะไม่ดีก็ได้นะคะ ต้อง ต้อง ต้องเผื่อแผนสองไว้ด้วยนะ สำหรับคนลัคนาราศีสิงห์นะจ๊ะ เอาใจช่วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ